บทที่ 23 ดีชั่วตัวทำสูงต่ำทำตัว เดือนต่อมามีจดหมายมาจากนายแพทย์โรงพยาบาลสิริราช ถึงเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ถามว่าภิกษุเจริญ ทิตธรรมโม ที่มรณภาพด้วยโรคลำไส้เน่านั้น ศพท่าน เผาไปแล้วหรือยัง หรือว่าเก็บไว้ ขอให้เจ้าอาวาสช่วยตอบด่วน เจ้าอาวาสอ่านแล้ว ก็เขียนตอบไปว่าพระเจริญยังมีชีวิตอยู่ และได้หายจากโรคแล้ว โดยฉันยาเทวดา เหตุที่สมภารท่านเป็นคนใจร้อน จึงขอให้นายหล่อเป็นผู้ไปส่งจดหมายแทนการส่งไปรษณีย์ ผลปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น นายแพทย์พานักศึกษาแพทย์มาเต็มคันรถบัสเพื่อมาดู มนุษย์มหัศจรรย์ พวกแม่ชีต้องช่วยกันหุงหาอาหารเลี้ยงดู บังเอิญแม่ยายของนายแพทย์ผู้นั้นก็ป่วยเป็นโรคลำไส้เน่ามานานแล้ว ลูกเขยคนดีจึงขอจดตำรา ไปเพื่อปรุงให้แม่ยายกิน ครั้นจะผ่าตัดให้ก็เกรงจะไม่ปลอดภัยเพราะอายุมากแล้ว พระเจริญมั่นใจว่าแม่ยายนายแพทย์จะต้องหายจากโรคเช่นเดียวกับท่าน ตลิ่งหน้าวัดมีอันต้องพังลงทุกวันจนเกือบจะถึงศาลาการประเรียน เมื่อก่อนหาดทรายกว้างขวาง ยาวยื่นออกไปในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เพราะผู้ว่าราชการจังหวัด ให้สัมปทานเรือดูดทรายมาดูดทรายหน้าวัดไปขาย จึงทำให้ตลิ่งทรุดและพัง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง เห็นไม่ได้การหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป ศาลาก็จะพัง ญาติโยมก็จะไม่มีที่สำหรับใช้ปฏิบัติกรรมฐาน ท่านจึงขอให้นายหล่อพาไปพบผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อเจรจาขอให้ยับยั้งการดูดทรายบริเวณหน้าวัด ท่านผู้ว่า อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะ วัดจะพังอยู่แล้ว เลิกดูดทรายได้ไหม สมภารพูดกับผู้ว่าอย่างตรงไปตรงมา พังท่านก็ย้ายวัดไปสิ คือคำตอบของคนเป็นเจ้าเมือง พระเจริญต้องกำหนดโกรธหนอโกรธหนอแล้วจึงพูดต่อ ท่านพูดง่ายๆแต่ไม่ใช่ม้วนเสื่อจากตรงนี้แล้วไปปู ที่จวนท่านนี่นา ตลิ่งพัง จวนจะถึงศาลาอยู่แล้ว ขอให้เห็นใจญาติโยมเขาบ้าง ถ้าศาลาพังเขาจะไปปฏิบัติกันที่ไหน ท่านขอความเห็นใจ จะไปปฏิบัติที่ไหนก็ช่าง ถึงอย่างไรผมก็ไม่ยอมเลิกเพราะเงินมันดีปีหน้าผมก็จะเกษียณแล้วต้องสะสมเงินทองไว้ให้มากๆลูกหลานจะได้ไม่ทิ้งขว้างในยามชรา นี่คือเหตุผล อาตมาเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่าท่านเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม เอาละเมื่อท่านไม่ทำตามที่อาตมาขอร้อง อาตมาก็จะกลับละ แต่ขอเตือนท่านไว้ก่อนนะว่า เวรกรรมนั้นมีจริง สักวันเวรกรรมของท่านจะต้องปรากฏ ผมไม่กลัวหรอกครับ ถ้าจะกลัวก็คงกลัวจนอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่กลัว บุรุษผู้มืดบอดพูดด้วยอวิชชา ขณะที่นั่งมาในรถนายหล่อ เป็นคนชวนคุยขึ้นก่อนเพื่อไม่ให้หลวงพี่หงุดหงิดมากไปกว่านี้ อีตาผู้ว่านี้ไม่เอาไหนเลยนะครับหลวงพี่ เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ ไม่รู้เป็นผู้ว่ามาได้อย่างไร ทำไมเมื่อกี้เองไม่ถามเขาล่ะ มาถามข้าจะไปรู้ได้ยังไง สมภารแกล้งยวนเพราะอารมณ์ดีขึ้นแล้ว ก็ผมนึกว่าหลวงพี่รู้ ถ้ารู้ว่าไม่รู้ก็จะถามแกไปแล้ว สามีแม่ประยงยวนบ้าง จะกลับไปถามไหมล่ะ แต่ข้าไม่ขึ้นไปด้วยหรอกนะ จะขอรออยู่ในรถ ไม่เป็นไรหรอกครับท่าน ถึงผมไม่รู้ก็ไม่เป็นไร คนเห็นแก่ตัวพันนั้น ผมไม่อยากสนใจ แต่ว่าทำไมหลวงพี่ถึงได้กล้าพูดกับแกล่ะ ว่าสักวันกรรมของแกจะปรากฏ คนชื่อหล่ออยากรู้ เพราะข้าเห็นกฎแห่งกรรมของเขานะสิ เอ็งจำไว้นะหล่อ คนที่ช่อสงบังศาสตร์ช่อราชบังหลวงน่ะ กรรมให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้เลยทีเดียว เรียกภาษาพระว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม หมายถึงกรรมที่ให้ผลในชาตินี้ ถ้าให้ผลในชาติหน้าเรียกว่าอุปชเวทนียกรรม หลวงพี่แถลงไข บังเอิญผมไม่ค่อยถูกกับภาษาสักเท่าไหร่ เอาภาษาคฤหัสถ์ไม่ดีกว่าเหรอครับ นายหล่อชักจะเวียนหัว บังเอิญข้าไม่ค่อยถูกกับภาษาคฤหัสถ์เท่าไหร่เหมือนกัน พระหนุ่มตั้งใจยั่ว งั้นผมว่าเรายุติการสนทนาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า นิมนต์หลวงพี่พักผ่อนเถอะครับ ส่วนผม จะขับด้วยความตั้งใจ คนเป็นคฤหัสถ์ตัดสิน เหตุนี้การสนทนาจึงยุติลงกระทั่งรถแล่นมาถึงที่วัด จริงดังเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้พูดไว้ เพราะวันพระถัดมา ท่านก็ได้ทราบข่าวจากโยมว่าเจ้าเมืองสิงห์บุรีได้รับอุบัติเหตุลื่นล้มในท้องน้ำ ศีรษะฟาดโถส้วม เส้นโลหิตในสมองแตก และเป็นอัมพาตในทันที พระเจริญรู้สึกสังเวชใจ ท่านรู้ว่านั่นเป็นเพราะกรรมที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง มิใช่ผู้อื่นทำให้เลย ข้อนี้มีพระพุทธวจนะรับรองไว้ชัดเจนว่า อัตนาวะกตังปาปัง อัตนาสัง กิลิสติ อัตนา อกตังปาปัง อัตนาวะ วิสุทธิ สุทธิอสุทธิปัจจตัง นานโย อัญญังวิโสทเย ตนทำบาปเอง ตนก็เศร้าหมองเอง ตนไม่ทำบาปตนก็บริสุทธิ์เอง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ ก่อนเข้าพรรษากึ่งเดือน คุณนายสายบัวได้มาที่วัดพร้อมบุตรชายคนโตชื่อร้อยโทกอบบุญ ดิฉันให้ลูกชายมาบวชที่วัดนี้เจ้าค่ะ นางบอกวัตถุประสงค์ของการมา ทำไมไม่บวชที่ลพบุรีล่ะ จะได้บิณฑบาตที่บ้านได้ ท่านถามบุรุษวัย30 เศษ คุณแม่อยากให้มาบวชที่วัดนี้ครับ ที่มาบวชก็เพราะคุณแม่ขอร้อง อันที่จริง ผมไม่อยากบวชวัดไหนทั้งนั้น เพราะไม่มีศรัทธา นายทหารพูดตรงไปตรงมา ไม่มีศรัทธาก็ไม่ควรบวช เพราะนอกจากจะไม่ได้อะไรกลับไปแล้ว ดีไม่ดีจะทำให้บาปอีกด้วย เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดตรงไปตรงมาเช่นกัน คุณนายสายบัวเห็นท่าไม่ดีจึงรีบไกล่เกลี่ยว่า คือดิฉันเห็นว่าเขายังไม่เคยบวชก็อยากจะให้เขาบวชตามประเพณี จะได้เป็นคนสุขตามความเชื่อของคนโบราณ และที่เลือกวัดนี้ก็เพราะดิฉันศรัทธาท่าน ถึงได้เลือกมาทอดกฐินที่วัดนี้เมื่อหลายปีก่อน ท่านคงจำได้นะเจ้าคะ จำได้สิ อาตมาไม่ใช่คนลืมอะไรง่ายๆ เอาเถอะเมื่อโยมจะให้ลูกบวชที่วัดนี้ อาตมาก็ไม่ขัดข้อง แต่บวชแล้วจะได้บุญหรือได้บาป ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา เพราะอาตมาเป็นแต่เพียงผู้แนะนำสั่งสอน ส่วนการปฏิบัติต้องอยู่ที่ตัวเขา ท่านมองเห็นชายหนุ่มและรู้ได้ทันทีว่า นอกจากไม่ศรัทธาแล้ว เขายังมีอกุศลติดมาแต่ชาติปางก่อน โดยเฉพาะอกุศลข้อกาเมสุมิจฉาจาร หากเขาเจริญกรรมฐานอย่างเคร่งครัด ก็จะตัดเวรตัดกรรมได้ แต่ในเมื่อเขาไม่มีศรัทธาที่จะประพฤติในทางตรงกันข้าม ท่านแอบตำหนิติฉินในใจว่า โธ่เอ้ย อุตส่าห์ชื่อกอบบุญ แต่ไม่สำเนียกในบุญกุศลเลย ชื่อกอบบาปยังจะดีเสียกว่า บวชแล้วพระกอบบุญก็ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติกรรมฐาน ได้แต่นั่งกินนอนกินให้หมดไปวันๆ ร้ายไปกว่านั้นคือ ที่กุฏิมีสีกาเข้าๆออกๆไม่เว้นแต่ละวัน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกอิจฉาระอาใจ ในความประพฤติของพระลูกชายคุณนายสายบัว แรกๆก็ไม่กล้าว่ากล่าวตักเตือน เพราะเกรงใจคุณนาย แต่เมื่อพระหนุ่มประพฤติผิดวินัยบ่อยๆเข้า จึงต้องจัดการในฐานะที่เป็นสมภารเจ้าวัด หาไม่แล้วก็จะถูกตำหนิติเตียนว่าไม่ดูแลเอาใจใส่ลูกวัด ท่านเดินไปยังกุฏิพระกอบบุญ ซึ่งขณะนั้นกำลังนั่งหยอกล้ออยู่กับสีกาคนที่ชอบมาป้วนเปี้ยน อยู่ที่นั่นแทบทุกวัน และอยู่จนเย็นค่ำ พระกอบบุญ ผมขอร้องเถอะนะ เลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเสียที นึกว่าเห็นแก่พระศาสนาเถอะ ผมทำผิดอะไรเหรอครับสมภาร บุรุษหนุ่ม ห่มผ้ากาสาวพัสย้อนถาม นึกชังน้ำหน้าสมภารรูปนี้ตั้งแต่วันแรกที่พบ หากไม่กลัวว่ามารดาจะต้องออกจากกองมรดก ก็คงไม่ยอมบวชอยู่ที่วัดนี้ ก็ท่านกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ยังจะมาถาม หรือว่าท่านมืดบอดถึงขนาดแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่ว ดีหรือชั่วมันก็ของสมมุติทั้งนั้นแหละครับท่าน ผมไม่ยึดไม่ติดอะไรทั้งนั้น พูดราวกับว่าตัวเองบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว แสดงว่าท่านไม่เชื่อเรื่องกรรมใช่ไหม ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วอย่างนั้นใช่ไหม แล้วอย่างนี้จะมาบวชทำไม ก็ผมบอกท่านตั้งแต่วันแรกแล้ว ว่าผมไม่ศรัทธาจะบวช แต่เพราะโยมแม่ขอร้องก็เลยต้องตามใจเขา คนโกนหัวห่มผ้าเหลืองว่า เขาไม่นิมนต์ให้สมภารนั่ง ให้ยืนพูดอยู่อย่างนั้น พอเมื่อยขาหนักเข้าท่านก็กลับไปให้พ้นหูพ้นตา ในเมื่อตามใจ ก็ต้องทำให้ได้ตลอดสิ นี่ถ้าโยมแม่ท่านรู้จะเสียใจขนาดไหน เลิกประพฤติเหลวไหลเถอะนะ ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวท่านเอง ขืนไม่เลิกจะต้องถูกกฎแห่งกรรมลงโทษ ท่านผิดมากรู้ไหม เป็นพระทำอย่างนี้ได้อย่างไร โยมก็เหมือนกัน ท่านหันไปพูดกับสตรีผู้นั้น ขอโทษนะ ที่อาตมาต้องพูดตรงๆ โยมก็มีลูก มีสามีแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะ ลูกผัวก็อยู่ส่วนลูกผัวสิจ้าสมภาร ตัวใครก็ตัวมัน อะไรที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันก็ทำ หล่อนพูดอย่างไม่ยีระ จริงอย่างที่น้องตุ่มเขาพูดนั่นแหละครับสมภาร ผมกับเขาตกลงกันแล้ว เราต่างพอใจซึ่งกันและกัน แล้วมันจะผิดตรงไหน ชายผู้หลงผิดว่า ผิดตรงที่ต่างคนต่างมีเจ้าของน่ะสิ อย่าลืมนะศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร หากใครละเมิดจะต้องได้รับกรรมในชาตินี้ และชาติหน้า ท่านเองก็มีลูกสาว3 คนไม่ใช่หรือ ถ้าไม่เลิกก่อกรรมทำเข็น กรรมจะไปตกที่ลูกสาว จำไว้เลยนะ จะจดไว้เป็นหลักฐานก็ได้ ว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเพราะเห็นกรรมของบุรุษตรงหน้า สมภารครับ เรื่องกรรมเรื่องเวรอะไรผมไม่เชื่อทั้งนั้น เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ผมเรียนทางวิทยาศาสตร์ อะไรที่พิสูจน์ให้เห็นกับตาไม่ได้ ผมเป็นไม่เชื่อเด็ดขาด จริงไหม น้องตุ้ม เขาถามคู่ขา จริงจ้าหลวงพี่ เรามันคนทันสมัยนี่จ้า ไม่คล่ำครึเหมือนคนบางคน หล่อนหมายถึงสมภารมิรู้เลยว่า การจาบจ้วงสมณะผู้ทรงศีลบริสุทธิ์นั้น เป็นกรรมดำ มีวิบากดำเอาละไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ขอให้จำไว้เลยว่าคนที่ผิดศีลข้อกาเม ตายไปจะต้องปีนต้นงิ้ว สมภารพูดโกรธโกรธ ทั้งอย่างตั้งใจไม่กำหนด โกรธหนอ อีกด้วย อย่าห่วงเลยครับสมภาร ผมจะเอาเลื่อยไฟฟ้าใส่โลงไปด้วย เอาไว้เลื่อยหนามงิ้ว พระร้อยโทกลับเห็นเป็นเรื่องสนุก คนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี ย่อมไม่มีจิตสำนึกในบาปบุญคุณโทษดังเช่นชายคู่นี้ พระเจริญคร้านที่จะต่อปากต่อคำกับคนทั้งสอง จึงคิดจะกลับกุฏิ เพราะยืนพูดอยู่นานจนรู้สึกเมื่อย บุรุษหนึ่งเดินตรงมายังท่าน ครั้นถึงก้มกราบ3 ครั้ง แล้วลุกขึ้นยืนพูดกับสมภารว่า ท่านครับ ผมมาตามเมีย ผู้หญิงนั่งคนนี้เป็นเมียผม มันลักลอบเป็นชู้กับไอ้พระคนนี้ ตั้งแต่ไอ้พระนี่ยังไม่ได้บวช เขาชี้หน้าคนทั้งสอง ระวังปากหน่อยเดี๋ยวจะกินน้ำพริกไม่ได้ ร้อยโทผู้ครองผ้าเหลืองพูดโกรธโกรธ ส่วนคู่ขาค้อนปลับปะเหลือก ให้คนเป็นสามีที่ไม่ได้ตีทะเบียนกัน ก็ลองดูสิ นี่ถ้ากูไม่เกรงใจผ้าเหลือง ก็จะเลาะฟันมึงออกมาสัก 2-3 ซี่ ไอ้คนหน้าด้าน เที่ยวเป็นชู้กับลูกเมียเขาไม่เลือกหน้า ประพฤติชั่วแบบนี้น่าจะถูกไล่ออกจากราชการนานแล้ว ไม่รู้รอยนวลอยู่ได้อย่างไร บุรุษผู้มาใหม่พูดด้วยโทสะ แล้วเหมือนจะรู้ว่าเป็นการไม่สมควร จึงลงนั่งยองๆยกมือประนมพูดกับสมภารว่า ผมต้องขออภัยด้วยนะครับท่าน มันเหลืออดทนจริงๆ ไอ้คู่นี้มันคงเป็นสัตว์นรกมาเกิด ถึงได้ทำชั่วลามกไม่เลือกแม้ในวัดในวา ดูนางนี่มันแต่งเนื้อแต่งตัวสิ กะหรี่ชัดๆเขามองคนเป็นเมีย ผู้หญิงผิวคล้ำจัด ย้อมผมสีแดง หน้าตามีไฝฝ้า ใส่เสื้อรัดรูปจนเห็นร่องรอยของก้นเหี่ยวๆในสายตาของพระกอบบุญหล่อนดูเซ็กซี่ หากในสายตาของสมณะ หล่อนก็คือซากศพ ช่างเธอโยมเขาทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น อาตมาเองก็อ่อนอกอ่อนใจ ช่างไม่ละอายเกรงกลัวต่อบาปกันเสียเลย โยมปรงเสียให้ตก เอาไว้ให้กฎแห่งกรรมลงโทษเขาก็แล้วกัน ผมก็พยายามปรงแล้วครับท่าน แต่มันก็ปรงไม่ตกสักที ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น นางผู้หญิงคนนี้มันทำกับผมเจ็บแสบมาก ไม่รู้เวรกรรมอะไรของผมที่ไปได้ผู้หญิงโสเพณีมาเป็นเมีย นึกว่ามันจะกลับเนื้อกลับตัวได้ ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าสันดาน ผักเบี้ยมันย่อมไม่ขึ้นร้าน ถึงจะทำร้านให้ดียังไงมันก็ไม่ตายขึ้นมา เหมือนนางเนี่ย ผมอุตส่าห์หอบหิ้วมันออกมาจากซ่อง ลูกติดท้องมากับผมก็ยอมรับเป็นพ่อ เลี้ยงดูเหมือนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของผมเอง ขนาดนี้มันยังไม่เห็นความดีของผม ไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัว เดี๋ยวแรดไปกับคนโน้นเดี๋ยวก็แรดไปกับคนนี้ ไม่เลือกลูกใครผัวใคร ตอนนี้มาติดกับไอ้ทหารเนี่ย ผมก็ขอร้องให้เลิกกัน มันก็ไม่ยอมเลิก หน้าด้านยิ่งกว่าถนนรถยนต์ ผู้มาใหม่พูดอย่างข้างแค้น ก็มึงว่าเป็นเมีย แล้วไหนทะเบียนสมรส น้องตุ้มเขาบอกไม่ได้จดทะเบียนกับมึง และจะมาว่าเป็นเมียได้ยังไง มารในร่างพระพูดแบบไม่อายปาก มึงก็พูดหน้าด้านๆอย่างนี้ทุกที แล้วมึงล่ะมีทะเบียนกับนางนี่หรือเปล่า เมียมึงที่จดทะเบียนกันน่ะ ทั้งสวยทั้งดี ทำไมมึงไม่รักเขาแต่กลับมาหลงนางผู้หญิงคนชั่วนี้ หน้าตามันหรือก็ดูไม่ได้ ดำก็ยังกะอีกา คนไม่ได้ตีทะเบียนโต้กลับ แล้วมึงล่ะ ในเมื่อเขาชั่วเขาไม่สวย มึงตามมาหึงหวงทำไมจริงไหมน้องตุ้ม บุรุษไร้ยางอายเถียงข้างๆคูๆจริงจ้ะหลวงพี่ สาวเนื้อหอมตอบเสียงอ่อนเสียงหวานพลางชะไม้ชายตาให้หลวงพี่ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงสุดจะทนดูคนไร้ยางอายทั้งสองประกอบกับยืนนานจนรู้สึกเมื่อย จึงบอกชายผู้นั้นว่าเรากลับกันเถอะโยม อย่าไปสนใจคู่นี้เลย เขาพากันลงนรกตั้งแต่ยังไม่ทันตาย ปล่อยไปตามกรรมเขาเถอะ พูดจบก็เดินกลับไปยังกุฏิที่พัก บุรุษผู้มาใหม่ลุกขึ้นเดินตามไปอย่างหงอยๆ กระนั้นก็ยังหันมาด่าคนทั้งสองว่า เชิญมึงสองคนแหวกว่ายอยู่ในทะเลกามกันต่อไป ปีนต้นงิ้วเมื่อไรแล้วจะรู้สึก